ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกแต่ว่า map นี้มันแบบว่าคนเล่น 1.5 ล้าน <laughs> หรือจะเชื่อแม่ง map อะไรวะเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมสอบอยู่นะ แต่ว่าผมสงสัยมากเลยว่าทำไม map นี้มีคนเล่นถึง1,500,000 คนนะเวลานี้นะ โอ้ยเหลือจะเชื่อเลยไม่รู้ว่าเล่นยังไงวะ คืองงวะมันคือเกมปลูกผักใช่ป่ะ แล้วไงอ่ะ อันนี้คืออะไร ต้องทำอะไรวะ คืออะไรอ่ะ Garden Garden Seed คืออะไรวะทุกคน เราต้องทำอะไรอ่ะ เรามีอยู่ 20 บาทเหรอ มันให้ซื้ออันนี้เหรอ carrot seed หรอ ใช่ไหมว่ามันมีพวกอะไรงี้หรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ carrot seed ก็ได้ carrot seed ก่อน ซื้อมา สองอันเลย เพราะว่าไม่น่าจะมีตังค์ซื้ออะไรละ มา กลับไปที่ garden ทำไงเราต้องปลูก เรามี shovel หนึ่งอัน shovel ทำอะไร ขุดดินปะทำอะไรวะทุกคน ก็ อุ้ย ปลูกแครอทแล้ววะ นี่ <coughs> 90เฮ้ย เก็บได้แล้ว ใช่ปะ มันโตเร็วเหรอ มันโตเร็วขนาดนี้เหรอ อ่ะ เก็บแล้วไง นี่ โอ้ย มีแบบว่าปลูกได้ไซส์ไม่เท่ากันด้วย อันนี้ 0.32 กิโล เฮ้ย แม่ง เอาต้นไม้มาขาย ต้นไม้แบบอะไรเนี่ย แช่แข็งเหรอ Any to sell อะไรวะ I want to sell my inventory I want to sell this มันก็คือแบบอันที่ถือในมือใช่ไหม แล้วก็ inventory นี่น่าจะขายทั้งหมด How much is อันนี้คือถามราคาเหรอ28 บาท อ่ะขายไม่ให้หมดเลย นี่เฮ้ยได้มา 46 บาทว่ะ ซื้อเพิ่มใช่ปะแล้วเมื่อไหร่จะขายสตรอเบอรี่ได้วะซื้ออันนี้ไปก่อนสี่อัน แล้วก็กลับไปที่ garden โอเคแม่งเล่นแค่นี้เหรอ <laughs> ทำไมคนเล่นตั้ง1.5 ล้านวะ งงว่ะ สงสัยชิบหายเลย นี่ไง ความใหญ่ ความเล็ก อันนี้คือให้แบบทุกอย่างในฟาร์มเราโตใช่ไหม เออไม่รู้เลยว่ะ คืออะไรวะเนี่ยขายครับพี่ ขายหมดเลย ทีนี้ก็ซื้อสตรอเบอรี่ได้แล้ว มา ซื้อมาเลยสองอัน ชีวิต ปลูก แล้วเมื่อไหร่มันจะโตอ่ะ5% 7% โอ้โคตรนานเลยดิ มันนานมากเลยวันลุงนี้ขายแครอทดีกว่า น่าจะเร็วกว่าแล้วนี้อะไรวะเนี่ยฮัลโหล คือมันต้องเก็บไปขายปะเฮ้ย อันนี้คืออะไร รับผลไม้ผู้เล่น มันคือแบบว่าที่ซื้อขายกันเหรอไม่มีนกด้วยไอ้เชี่ยมีไก่ด้วยวะอะไรวะเนี่ย งงว่ะ ใครเล่นเป็นบอกทีนะ งงอ่ะ กลับมาแล้ว โตเองเนี่ย ตอนนี้โต 50%แล้วสตรอเบอรี่เรา อันนี้อะไรวะเนี่ย มันมีแบบว่าสุ่มแมลงเหรอ ก็คือแบบไม่ได้มากัดพืชเหรอวะ ไม่มีแต่ตัวแบบว่าตะกแตนงี้ <laughs> หนอนอย่างงี้ มันไม่ได้มากินเหรอวะ มันคืออะไรอ่ะมันคือแบบที่ทำให้พืชเราโตเร็วปะเฮ้ย อันนี้ฟรี ฟรี yes ฟรีวะฟรี อ๋อ คือมันต้องปลดล็อกก่อน ถึงจะฟรีใช่ไหมมันล่อซื้อนี่หว่าเฮ้ย ลูกแดงๆมาแล้ว ลูกแดง <laughs> กำลังโต โอ้ยโตแล้ว อ๋อคืออันนี้มันเก็บได้เรื่อยๆหรอ โอ้ยดีว่ะ แล้วอันเนี้ยมันคือขุดใช่ป่ะแบบว่าสตรอเบอรี่ถ้าแบบลูกมันน้อยอะไรเงี้ย ก็ขุดไปทิ้งได้ป่ะอันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้24 บาทลูกนี้ อุ้ย งั้นขายหมดเลย เอ๊ะมืดแล้วมืดแล้วไงวะ โอเค ก็ไม่ทำไมหรอก <laughs> ก็ไม่ทำไมทั้งนั้นแหละ เอ้ย ทำไมสีแดงวะ มันจะมีพืชพิเศษแบบโตปะตอนแบบมันสีแดงอะไรเงี้ยไม่รู้เลยไม่รู้จริง นี้อันนี้ ปลูกไว้ก่อนคืออะไรอ่ะสตรอเบอรี่เราจะโตเร็วขึ้นปะหรือว่าจะมีพืชพิเศษไม่รู้อ่ะทุกคน ใครรู้ก็บอกผมดีนะสอนผมด้วย ขายไป แล้วก็ซื้อมาซื้อสตรอเบอรี่เพิ่ม1อันแล้วก็ที่เหลือเป็นแครอท เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วมันน่าจะจำกัดการซื้อด้วยนะดูดิอ๋อ New Seed in คือมันต้องรอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบขายอะที่ขายรีด้วยมันถึงจะซื้อได้ใช่ไหมงั้นในพวกนี้ก็ซื้อเอ้ยรีบปลูกดีกว่ารีบปลูกดีกว่าอันนี้สตรอเบอรี่ปลูกนี่เลยแครอทแครอทปลูกนี่ เอ้ยมันปลูกติดกันได้วะแม่งเท่ นึกว่าต้องแบบว่าแยกกันปลูก เฮ้ยทำไมสตรอเบอรี่เราเรืองแสงวะทุกคน คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอะสตรอเบอรี่เลือดเหรอเพราะว่ามันเป็นพระจันทร์สีเลือดปะดิดบริดบริดอ่านว่าอะไรบัตรลิดหรอ <laughs> บัตรลิดบัตรบริดไม่รู้อะเออนั่นแหละมันสตรอเบอรี่เลือดแล้วกันนั่นเนี่ยเฮ้ยเก็บได้แล้วไปเลย ยาฮูขายเว้ย ใช่อะพี่ผมมาขายทั้งหมดในกระเป๋าผมนี่แหละ ไหนอุ้ยใจมา500แล้วว่ะแม่งรวยรวยจ้า500งั้นซื้ออันนี้มาเลย blueberry seed เมล็ดบลูเบอร์รี่นะแล้วก็เอาแครอทมาเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวมันรีละน่าจะแครอทน่าจะมาใหม่เอาล่ะบลูเบอร์รี่ปลูกไหนดีปลูกนี่ก็ได้ แล้วก็แครอท seed 3อัน แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่20 22ไม่น่าจะต้นใหญ่อยู่นะ ดูจากการขึ้นมา เก็บโว้ยเก็บโว้ย ขายสตรอเบอรี่อย่างเดียวก็รวยแล้วเนี่ยทำไมขายอะไรเยอะแยะวะแต่ถ้าเทียบกับไอ้นี่ที่มี277ล้าน <laughs> ที่เรามีแค่157ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่มาขายครับ โอ้ยได้มาอีก800ซื้อซื้อซื้อมีอะไรเนี่ยคืออะไรวะ orange มันคือส้มปลูกผลส้มมันดีกว่า ส้มปลูกตรงนี้ อันนี้ต้นอะไรวะเหี้ยโคตรสวยเลยวะ อันนี้เห็ด mushroom mushroom อันนี้ก็ mushroom เห็ดเหมือนกัน อันนี้ coconut ต้นมะพร้าว โอ้มะพร้าวจริงวะทำไมลูกมะพร้าวอยู่บนใบวะงงวะ <laughs> อ๋อมันไม่ใช่ส้มเหรอมันคือชื่อดอกไม้เหรอ อ๋อ orange tulip โทษที อ่านไม่ละเอียดอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นพุ่มเหรอนึกว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆโถ่ย ใช่ต้องการขายหมดกระเป๋าเนี่ยแหละ โอ้ยได้มา 2,700 ว่ะ นั่นซื้อ tomato มาก่อนเลยเพราะน่าจะไม่ได้วนมาบ่อยแล้วก็บลูเบอร์รี่นะแล้วก็สตรอเบอรี่นะ เอาหมดอะ ตอนนี้แบบว่า ให้อะไรก็เอาอันนี้ tomato เป็น อะไรวะมะเขือเทศ โอ้ก็มีแค่นี้เนาะ <laughs> อะไรวันนี้ เกมอะไรกันก็ต้องรออีก2นาที30ใช่ไหมถึงจะมาใหม่ เก็บสตรอเบอรี่พลังๆปลูกแครอทด้วยกล่องปริศนา <laughs> ไนเอกไข่กลางคืนไข่ราตรี night seed โอ้โห10 ล้าน blood banana seed มันก็คือ กล้วยเลือดไก่ไวไก่วี่กีวิไก่วีไม่รู้อ่ะ <laughs> มันคือนกเหรอนกกีวีเก็บสตรอเบอรี่ดีกว่านี่ดูผลผลิต ยังเก็บอย่างมันอะอุ้ยเพิ่งได้ 14% เองโถ่เอ้ย อ๋อ ได้มา 1,800 รวมมาของเก่าเป็น 2,500 แล้ว โอ้ยแค่นี้ก็ใกล้เป็นเศรษฐีแล้วดิ มี tomato rare งั้นเอา tomato มาก่อนเพราะปลูกแม่งโคตรนานเลยเดี๋ยวน่าจะต้องปลูกเยอะๆเลย orange tulip เนี่ยเพราะว่าปลูกง่ายขายคล่องไว้ขายโอ้ยแม่งอันเบิ่มอ่ะโคตรใหญ่เลยสตรอเบอรี่นี่ไงโอ้โห อันแบบเบิ่มอ่ะเบิ่มเทิมอ่ะเอาไปขายเอาไปขายเอาไปขาย ขายหมดอ่ะไม่สนอ่ะ ไม่สนใจ detail มาแล้วขายเท่าไหร่ครับ มาเป็น 3,200 ผมว่าเราเร่งขายไอ้นี่ก่อนดีกว่า tulip orange เนี่ยเพราะว่ามันขายง่ายมันโตไว นี่แม่งโตโคตรไวอ่ะอ๋อนี่ได้มา 5,000 กว่าอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยโอ้ยแม่ง <laughs> กว่ามะเขือเทศจะโตโถ่เอ้ย ทิวลิปทิวลิปทิวลิป ไม่มีเล็กใหญ่ด้วยอุ้ยรอบนี้น่าจะได้เป็นหมื่นอยู่นะ โอ้โหนี่ไง 10,000 ไม่มีต้องรอตลาดรี <laughs> ตลาดรี เฮ้ยอะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่ คืออะไรวะ yes โกบลูเบอร์รี่มันคือบลูเบอร์รี่ทองคำฮัลโหลครับพี่ผมอยากรู้ราคาจังเลย583ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเฮ้ยสตรอเบอรี่ก็เป็นสีทองว่ะ แมงมาอีกแล้ว ผลิตมาอีกแล้วบลูเบอร์รี่ลูกเบิ่มเบิ่มนะ โอ้ยหน้าหนาว เฮ้ยอันนี้ก็ลูกเบิ่มเบิ่มนี่ แต่อันนี้น่าจะเบิ่มสุดละเอาไปขายดีกว่ามา หรอครับพี่ โอ้ยได้มา 4,000 ลี่แล้วมี tomato 2 ลูก อยากรู้จังโอ้ยแม่งใหญ่ชิบหายเลยโอ้โห แม่งเต็มเลยว่ะสตรอเบอรี่ลูกเบิ่มๆเฮ้ยโตแล้วนี่ปะ เฮ้ยมะเขือเทศนี่โตแล้ว อันนี้โตยัง อันนี้ก็ยังไม่โต ต้นนี้แม่งมาแล้ว อ๋อ อันนี้มันต้นเตี้ยใช่ไหม มันเลยขึ้นไวอ่ะ เออ อันนี้มันต้นสูงไง โอ้ยมะเขือเทศได้ลูกละ35 บาทเอง โอ้แม่งอันปะติดนึง นี่ ผมอยากรู้ว่านี่ครับ เท่าไหร่พี่ โอ้โห 400 ใหญ่กว่าตัวพี่อีกอะ นี่ 21,000แล้วอะ มีอะไรมาขายอีก โอ้โห อันนี้ 23 ชิ้น ยังรวยเลยว่ะ ของแท้แม่ให้มา ปลูกง่าย ปลูกเร็ว ปลูกคล่อง ขายคล่อง ขายสบายนะครับอันนี้ นี่ โตแล้ว orange tulip เก็บให้หมดเลย ได้มา โอ้ย 36,000 เอาว่าก็หอมปากหอมคอนะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือก่อนนะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้ามีอะไรแนะนำก็บอกผมได้นะแบบนี้มันก็เล่นเพลินๆดีอะ เออ ก็ดีมั้ง